วันนี้ผมได้ลองออกไปใช้ชีวิตแบบ New Normal ที่เกือบจะ Normal จะเป็นอย่างไรลองไปดูกันครับ
In my film, she fill my mind up with ideas. I'm the highest in the room.
สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็มีภารกิจช่วงเช้านะครับ ก็เลยมานั่งเล่นนะฮะ ก็ไปทำภารกิจเสร็จแล้วฮะ แวะมาทานแมคโดนัลด์ที่ในปั๊มปตทนะครับผม เอ่อ แถวแถวเกษตรนวมินทร์นะ เราใช้ชีวิตแบบ New Normal นะครับผม อาจจะต้องใส่หน้ากากนั่งห่างกันนิดๆหน่อยๆอะไรทำนองนี้นะครับผม คือการที่เราไม่เคยทำตัวแบบนี้มาก่อน แต่ว่าวันหนึ่งเราต้องมาทำแบบนี้นะครับผม แล้วมันก็จะเกิดความเคยชินเป็นมาตรฐานใหม่ในชีวิตของเราต่อๆไปนะครับผม บางคนอาจจะไม่เคยสั่งสินค้าออนไลน์ อาจจะไม่เคยสั่ง Grab Food อาจจะไม่เคยทานอาหารที่สั่งจากนอกบ้านเลยนะครับ นอกจากไปนั่งทานที่ร้านหรือว่าทำอาหารกินเองนะครับ ก็ต้องเกิดการปรับตัวนะครับผม วันนี้เนี่ยผมมาทานอะไรบ้างนะครับผมเป็นอาหารเช้า เวลาขณะนี้ก็ เก้าโมงยี่สิบเอ็ด ประมาณนี้นะครับผมก็ก็มีน้ำนะครับ เน้นว่าขอเป็นน้ำเปล่าดีกว่านะครับผม น้ำดื่มนะ ตาอะไรก็ได้ครับ แต่ถ้าสิงจะเข้าก็โอเคนะครับ ก็แล้วก็มีอะไร วันนี้มีชุดเบรคฟาสต์นะครับผม ก็จะเป็น เอ่อ นะ เป็น มัฟฟินนะครับ มีไข่ในนี้นะฮะ แต่ว่าด้วยความที่เรากลัวจะไม่อิ่มนะครับ มีโจ๊กอีกหนึ่งนะฮะ โจ๊กไก่นะครับผม แล้วเขาก็มี ตามมาตรฐานเขาจะเขาจะให้ พริกไข่มาด้วยนะครับ เราก็นั่งทานกันนะครับผม จะสังเกตได้ว่า เดี๋ยวผมจะลองกลับให้ดูนะครับ ตอนนี้เนี่ยทุกคนที่นั่งอยู่ในร้าน ทุกคนที่นั่งอยู่ในร้านก็จะใช้ระยะห่างและรักษาระยะห่างกัน พอสมควรนะครับ อยู่ห่างกันสักพักนะครับ แม้จะเป็นเรื่องน่าตลกที่ว่าบางคนก็มาพร้อมกันนะครับ มาเป็นครอบครัวเลยอะไรทำนองนี้หรือว่ามาด้วยกันแฟนมาด้วยกันสองคนอาจจะต้องนั่ง นั่งคนละโต๊ะหรือนั่งห่างกันฝั่งตรงข้ามก็ ก็โอเคฮะทำไปอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะเกิดความเคยชินนะครับผมเสียงอาจจะอู้อี้ไปหน่อยนะครับผมผมจะใช้ไมค์แต่ก็ปิดปากก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปบูสต์เสียงเพิ่มเอานะครับผม ชีวิตที่จะต้องเอ่อใช้ ชีวิตด้วยความยากลำบากกว่าเดิมสักเล็กน้อยในช่วงระยะเวลานี้มันก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรที่ผิดปกติมากครับ มันเอ่อโควิด สิบเก้า เนี่ยมันจะอยู่กับเราไปอีกสักแค่สักพักหนึ่งนะครับผม อาจจะเป็นสิ่งที่ ดีก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ผ่านพ้นช่วงนี้ไปนะฮะ เราจะมีเรื่องคุยกับลูกหลานของเราอีกยาวเลย นะครับผม วันนี้เนี่ยผมไม่รู้อัดเทปนี้ผมจะเอาไปลงในช่องไหนนะ หรือว่าอาจจะลงในเพจเฉยๆก็ได้ก็โอเคครับ แล้วก็มีความคิดเห็นอย่างไรก็ ก็ลองคอมเมนต์นะฮะ ใต้ใต้คลิปนี้แล้วก็เรามาพูดคุยกันว่าโอเค ในช่วงที่เราต้องใช้ชีวิตแบบ New Normal เนี่ย เริ่มมีการผ่อนปรนระยะที่สอง ระยะที่สาม อะไรกันแล้วแต่คุณใช้ชีวิตกันแบบไหนนะฮะ คุณทำตัวกันยังไงนะฮะ พูดคุยกันได้นะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ